สวัสดีค่ะไม้ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ต้องสวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะคะ เย้ ในที่สุดเราก็ผ่านพ้นปี 2024 มาแล้ว และเราก็อยู่ในปี 2025 กันแล้วนะคะ อะไรที่มันไม่ดีก็ทิ้งไว้ข้างหลัง ต่อจากนี้ไปเราก็จะมารับอะไรที่มันเป็นสิ่งดีๆกันก็แล้วกันเนาะ ก็เนื่องจากว่าขึ้นปีใหม่อะเนาะไม้ก็เลยอยากให้คลิปแรกของปีเนี่ยเป็นคลิปที่แบบมันค่อนข้างจะมีประโยชน์นิดนึง วันนี้ก็เลยจะชวนทุกคนมาทำนี่เลยค่ะ ทริงใครรู้จักหนังสือเล่มนี้บ้าง วันนี้จะชวนทุกคนมาทำ manifest นะคะ ถ้าใครที่แบบว่าอยากจะพัฒนาตัวเองหรือว่าอะไรแบบนี้นะ ไม้แนะนำเลยนะ หนังสือเล่มนี้ดีมาก ถ้าสังเกตนะไม้จะทำแบบว่าไอ้นี่เยอะมาก ปกติเวลาไม้อ่านหนังสือไม้จะไม่ค่อยแบบว่าติดอะไรเท่าไหร่ ก็คืออ่านอะไรก็อ่านไปแล้วก็จบไปเลยแบบถ้าแบบอ่านแล้วไปเจออะไรที่มันชอบจริงๆเท่านั้นถึงจะติดนะคะ เล่มนี้น่าจะเป็นเล่มที่ไม้ติดเยอะที่สุดแล้วล่ะดูสิ <laughs> แล้วตอนที่ไม้อ่านเล่มนี้คือแบบว่าจะเรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ไม้กล้าทำช่องเลยก็ว่าได้นะ ตัวหนังสือเล่มนี้ไม้ก็ได้ทำสรุปออกมาแล้วนะคะว่า 7 ขั้นตอนเนี่ยมันทำยังไงอะไรยังไงบ้าง ก็จะทำออกมาเป็นสรุปในแบบของไม้เองเนาะก็เดี๋ยวจะมาชวนทุกคนทำไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันค่ะ ใครที่แบบอยากจะพัฒนาตัวเองอะไรแบบนี้ก็สามารถเริ่มไปพร้อมๆกันเลยกับช่วงปีใหม่นะ ถ้าใครแบบว่าไม้สรุปแล้วรู้สึกเอ้ยมันไม่ดีพอหรืออะไรแบบเนี้ยใครอยากจะไปลองอ่านตัวนี้ก็ได้นะ คือมันดีมากจริงๆทุกคน ขอเตือนนิดนึงว่าถ้าใครที่อยากจะอ่านหนังสือแนวพัฒนาตัวเองหรืออะไรแบบเนี้ย แนะนำว่าให้เปิดใจกว้างๆในการอ่านนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าคุณมีอคติหรือว่าปิดใจตั้งแต่แรกแล้วไปอ่านอ่ะ คุณจะมีความรู้สึกมันออกแนวลัทธินิดๆ จริงๆแล้วอ่ะเขามี2เล่มนะคะ มีเล่มสีน้ำเงินเล่มนี้ด้วยนี่ แต่ว่าไม้ยังไม่ได้แกะอ่านเลยซื้อมาตั้งนานแล้วยังไม่ว่างนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยอยากอ่านแนวพัฒนาตนเองเท่าไหร่ แต่วันนี้เราจะมาทำเจ้าตัวเล่มสีส้มนี้ก่อน ก่อนที่เราจะเริ่มทำต้องอธิบายก่อนสิว่า manifest คืออะไร ภาษาไทยเรียกว่าจิตดลบันดาล ประมาณว่าถ้าจิตใจเราอ่ะเชื่อว่าเราเป็นแบบไหนเราก็จะเป็นแบบนั้นอ่ะมันจะเป็นประมาณนี้คอนเซปต์ของคำว่าจิตดลบันดาลนะคะ หนังสือ manifest ตัวเนี้ยมันจะมีหนังสืออ้างอิงอีก2เล่มก็คือ The Secret นะคะ แล้วก็ Good Vibe Good Life อันนี้นะ Good Vibe Good Life ไม้อ่านไปนิดเดียว อ่านแบบเป็นอีบุ๊กแล้วมีความรู้สึกว่าหนังสือพัฒนาตัวเองเนี่ยไม้คิดว่าอ่านเป็นเล่มดีกว่าที่จะอ่านอีบุ๊กก็เลยซื้อแบบเล่มมาแต่ก็ยังไม่ได้อ่านเหมือนกันนะคะ ก็คือถ้าใครอ่าน2เล่มเนี้ยไม่ใช่2เล่มสิ3เล่มเนี้ยรวมกันก็คือจะดีมากๆ แต่ใน3เล่มนี้ไม้อ่านจบแค่ Manifest อันเดียวนะคะ ส่วน The Secret ไม้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ก็เลยอ่านไม่จบนะคะ อ่านแล้วมีความแอบง่วงไปนิดนึง มันจะค่อนข้างคล้ายๆกัน มันจะพูดถึงเรื่องกฎแรงดึงดูด ซึ่งไม้อ่านแล้วไม้ค่อนข้างจะโอเคกับเรื่องกฎแรงดึงดูดเนาะ แต่ว่า บังเอิญว่าไม่ได้อ่านจบก็เลยไม่อยากจะไปแตะมันเยอะแล้วกันนะคะ เรามาดูแค่ manifest ดีกว่าเนาะ เรามาเริ่มขั้นตอนการทำ manifest กันเลยดีกว่า ขั้นตอนแรกของการทำ manifest เนี่ยก็คือข้อที่ 1 เราจะต้องมองภาพให้ชัดเจนค่ะ มองภาพให้ชัดเจนในที่นี้ก็คือการสร้าง vision board หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า vision board อะไรอย่างนี้เนาะ อันดับแรกการที่เราจะทำ vision board ได้เนี่ย เราจะต้องสร้างบรรยากาศก่อนค่ะ สร้างบรรยากาศในที่นี้ก็คือทำทุกอย่างรอบตัวให้เงียบที่สุด สร้างบรรยากาศเพื่อให้เรามีสมาธิมากที่สุด เพื่อที่เราจะโฟกัสกับการสร้าง vision board อันนี้นี่เอง แนะนำว่าอย่าทำตอนที่จิตใจจดจ่อ เพราะว่าไม่งั้นอะจิตใจวอกแวกเราจะไม่รู้ว่าเราจะต้องการอะไรจริง ๆ หลังจากที่เราสร้างบรรยากาศได้แล้วอะอันดับต่อไปที่เราจะต้องเลือกในการใช้ก็คือสื่อค่ะ สื่อในที่นี้เราจะใช้ในการทำ vision board ควรจะเป็นสื่อที่เราเห็นบ่อยๆ เพราะว่า vision board มันจะทำเห็นสิ่งที่เราอยากจะได้อยากจะเป็นอยู่เสมอ และมันจะทำให้เราเนี่ยมีความรู้สึกแบบว่าอยากจะทำสิ่งนั้นๆอ่ะอันนี้แล้วแต่เลยนะว่าใครอยากจะทำแบบไหน อาจจะทำในรูปแบบดิจิตอลหรือว่าเป็น manual อะไรก็ได้เลยเนาะ บางคนที่ไม่เห็นเขาทำ vision board เขาจะทำเป็นแบบเป็นกรอบรูปใหญ่ ๆ เลยแบบนี้ก็มีนะคะ ในที่นี้ของไม้ไม้จะทำเป็นใส่สมุด bujo แล้วกัน bujo คืออะไรอุ้ยถ้าพูดนี่มันก็ยาวอีกอะเนาะเอาเป็นว่ายังไม่พูดถึง เอาเป็นว่ามันคือสมุดโน้ตละกัน หลังจากที่เราเลือกสื่อกันได้แล้ว เราก็จะมากำหนดระยะเวลากันว่าสิ่งต่างๆ ที่เราคิดอยู่ใน Vision Board เนี่ย เราต้องการจะทำภายในระยะเวลาเท่าไหร่ ก็อาจจะแบ่งเป็น 6 เดือน 1 ปี 5 ปีอะไรแบบนี้นะคะ แล้วในขั้นตอนที่เรากำลังวาดภาพของตัวเอง ในช่วงระยะเวลา 6 เดือน 1 ปี 5 ปีเนี่ย เราจะต้องสร้างภาพที่แบบว่าชัดเจนมากๆเลยนะ ในสมองของเรา แล้วเราก็ต้องคอยถามตัวเองด้วย ถามด้วยคำถามต่อไปนี้นะ 1. ฉันรู้สึกอย่างไรในตัวเองค่ะ เราเนี่ยเป็นคนแบบไหน ตอนนี้เราคิดอะไรอยู่ เรารู้สึกยังไงอะไรแบบนี้ คิดว่าตัวเองเป็นคนยังไงอะไรแบบนี้นะคะ ต่อไปข้อ 2 คือความสัมพันธ์รอบตัวฉันเป็นอย่างไรค่ะ อันนี้ก็จะพูดถึงในมุมมองที่แบบว่าเรามีการเข้าสังคมอะไรยังไงแบบไหน มีเพื่อนเยอะไหมมี connection แบบไหนอยู่บ้างอะไรแบบนี้นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ ฉันอยู่ในบ้านแบบไหน ตอนนี้เราอยู่ในบ้านแบบไหนกัน เป็นบ้านชั้นเดียว มีบริเวณ บ้านทาวน์เฮาส์3ชั้น อาคารพาณิชย์3-4 ชั้น หรือว่าอยู่คอนโด อยู่หอพักอะไรแบบนี้นะคะ ข้อที่ 4 ฉันทำอาชีพอะไรค่ะแต่ละทุกคนก็ต้องมีอาชีพของตัวเองเนาะคิดไว้ว่าตัวเองอาชีพอะไรเนาะข้อที่ 5 ฉันภูมิใจกับอะไรมากที่สุดค่ะ ในปีที่ผ่านมาลองคิดซิว่าเรามีเรื่องที่แบบเราภูมิใจในตัวเองบ้างไหมภูมิใจอะไรยังไงก็ได้ ต่อให้มันเป็นเรื่องภูมิใจที่แบบมันเล็ก ๆ ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่ได้เหมือนกันหมดนะ ต่อไปข้อที่ 6 ค่ะ ฉันอยากเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิต เชื่อว่าข้อนี้หลายคนน่าจะเขียนได้เยอะเลยล่ะ ทุกคนน่าจะแบบมีอะไรหลายอย่างมากที่อยากจะเปลี่ยนแปลงเนาะข้อสุดท้ายค่ะ ฉันอยากเก็บอะไรไว้เหมือนเดิม ลอง list ออกมานะ ตามนี้เลย แล้วมันจะทำให้เราเห็นตัวตนของเราที่มากขึ้น แต่ว่าในคำถามพวกนี้มันจะอยู่ภายใต้ ดอกจันตัวใหญ่ๆเลยนะที่เราเขียนออกมาเนี่ยเราจะต้องเขียนด้วยความที่อย่าให้ความกลัวเนี่ยมายื้อยุดฉุดรั้งเราในการจินตนาการนะคะหลังจากที่เราทำทุกอย่างเสร็จแล้วเราก็จะลงมือทำนะคะพอเราลงมือทำ vision board เนี่ยต่อไปข้อที่5นะจะเป็นข้อที่5แยกชีวิตออกเป็นส่วนๆค่ะพูดถึง vision board นะเรากำลังจะเริ่มทำแล้วนะทุกคนเมื่อกี้เราแค่คิดตอบคำถามที่ไม้ถามไปเฉยๆแล้วก็หยิบสื่อของเราขึ้นมาของไม้จะใช้เป็นสมุดอันนี้แบ่งออกเป็น6ส่วนค่ะก็จะมีส่วนที่เป็นการพัฒนาส่วนตัวก็คือพวก skill ส่วนตัวของเราเนี่ยแหละแล้วก็ความรักและความสัมพันธ์หน้าที่การงานเพื่อนและครอบครัวบ้านที่อยู่งานอดิเรกสื่อบันเทิงแบ่งออกเป็น6ช่องแบ่งแบบไหนก็ได้อิสระเลยอันเนี้ยตรงเนี้ยเราก็ไปหารูปมาไอตอนขั้นทำไอขั้นตอนที่4ที่ว่าลงมือทำก็ไปหารูปมาตอนที่ตอบคำถามนะอันนี้ก็คือไม้ไปหารูปมาละตรงนี้ทุกคนพอสไว้ก่อนก็ได้จะเป็นปริ้นกระดาษหรือว่าเป็นรูปอะไรแล้วแต่เพราะว่าอันนี้เราจะมาตกแต่ง vision board ของเราเนาะอ่ะเดี๋ยวตรงนี้จะให้ทุกคนให้เวลาทุกคนในการทำเพราะอันนี้ไม้ก็ทำมาปริ้นมาแล้วเดี๋ยวก็จะทำเหมือนกันโอเคเดี๋ยวมาทำกันดีกว่าเริ่มแปะ vision board ได้เลยค่ะ อ่ะมาทุกคนทำ vision board ของตัวเองเสร็จกันแล้วหรือยังอันนี้นะคะไม้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะอ่ะเดี๋ยวมาดู vision board ของไม้กันแค่เรนนี่ทำออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็แบ่งเป็น6อย่างนะก็จะมีอันนี้จะเป็นในส่วนพัฒนาตัวเอง ความสัมพันธ์เรื่องความรัก เรื่องงานเรื่อง ครอบครัวแล้วก็เพื่อนฝูงอะไรแบบนี้นะคะ เรื่องบ้านแล้วก็เรื่องงานอดิเรกอ่ะอันนี้ก็จะครบ6ปะ อ่ะ6อย่างแล้วนะคะมาดูของไม้ไหมจะเผื่อว่าจะเป็นไกด์ให้สำหรับใครหลายๆคนก็แล้วกันอ่ะเรื่องการพัฒนาตัวเองส่วนบุคคลนะคะก็นี่ที่ดูไว้ก็คือจะมีภาษาญี่ปุ่นภาษาอังกฤษแล้วก็เรื่องการออกกำลังกายเรื่องสุขภาพ healthy อะไรพวกนี้นะคะรวมไปถึงการตื่นเช้า ให้ได้ด้วยจ้ะส่วนเรื่องงานในที่นี้ไม้ก็จะมุ่งตรงไปทางเรื่องการทำช่องเนี่ยแหละอ่ะก็นี่นะคะก็จะทำคอนเทนต์หนังสือเหมือนเดิมเนาะอันนี้ก็จะพยายามตื่นเช้ามาหนังสือนี่ <laughs> แล้วก็อันนี้จะเป็นรูปท่องเที่ยวอันนี้คือไม้มีแผนอยากจะทำสักพักแล้วแต่ว่าไม่กล้าทำนะคะนั่นก็คือทำคอนเทนต์แนวแบบว่าไปเที่ยวคนเดียว น่าสนใจไหมอันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างที่อยากจะลองทำก็เดี๋ยวลองดูว่าจะทำได้ไหมนะคะต่อไปเรื่องความสัมพันธ์เรื่องความรักอะไรแบบนี้ก็จะเน้นเป็นรูปการกอดเนาะเพราะว่าบัสเขางานค่อนข้างยุ่งก็เลยมีความรู้สึกว่าไม้ไม่ค่อยอยากทำตัวให้แบบเป็นภาระเขาเท่าไหร่เพราะว่างานของเขาค่อนข้างมันเป็นงานที่แบบเกี่ยวกับคนน่ะแล้วเขาต้องเจอคนเยอะเขาปวดกระบาลกับคนเยอะแล้วไม้ไม่อยากเป็นอีกคนนึงที่เป็นความหนักใจเป็นความยุ่งยากให้กับเขาเพราะฉะนั้นไม้ก็เลยคิดว่าอยากจะ กอดเขาเยอะๆนะคะเพื่อเป็นการให้กำลังใจเนาะแล้วก็งี่เง่าให้น้อยลงนี่แล้วก็การกอดแน่นอนว่าจะต้องไม่ลืมไอ้กิ๊กด้วย นี่ ก็คืองี่เง่าน้อยลงกอดให้มากขึ้นนะคะ เป็นที่พึ่งพิงทางจิตใจเป็น safe zone ให้เขาอะไรแบบนี้ ส่วนต่อไปก็จะเป็นเรื่องครอบครัวและเพื่อนนะคะ นี่ก็จะเป็นนี่จะพยายามพาไอจิ๊กนะ ไปเดินเล่นกับไปเที่ยวให้เยอะมากขึ้น เพราะว่าจิ๊กไม่ค่อยได้ไปไหน คือช่วงนี้ไอจิ๊กมันอ้วนมากเลยอะทุกคน แบบว่าจะ20 โลแล้วอะ ก็เลยแบบต้องให้จิ๊กออกกำลังกายบ้างแล้วแหละนะ ส่วนเรื่องเพื่อนฝูงก็คือ อันนี้จะเป็นกลุ่มแก๊งเพื่อนกำลังเล่นบอร์ดเกมนะทุกคน ไม้ตั้งเป้าว่า ปีนี้ทุกคนที่เป็นแก๊งไม้แก๊งประจำจะต้องได้เล่น The Witcher กูต้องเล่นให้ได้ แล้วก็พยายามจะเข้าสังคมมีเพื่อนให้มากกว่านี้ก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าเอาจริงๆนะ <laughs> จะเรียกว่าเป็น introvert ได้ไหมคือว่าไม้ไม่ค่อยสังสรรค์กับใครมากมายนะคะ มันก็มีเหตุผลนิดหน่อยที่แบบว่าไม่ค่อยจะแบบไปสุงสิงกับใครเนาะแต่ไม่พูดถึงเรื่องนั้นแล้วกัน มันซับซ้อนนะทุกคน ต่อไปเรื่องบ้านที่อยู่ อันนี้ไม่ขออะไรมากบ้านเอาหลังเดิมนี่แหละ ขออย่างเดียวคือขอให้ <laughs> ขยันทำความสะอาดบ้านให้มันน่าอยู่ก็พอนะ ก็เลยมีแค่รูปเดียวนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องงานอดิเรกอะไรแบบนี้ ก็จะเป็นรูปเล่นไวโอลิน รูปไวโอลินกับรูปเปียโนเนาะ จริงๆแล้วอ่ะไม้เรียนเปียโนอยู่นะทุกคน แต่ว่าไม้ไม่ได้บอกหรือว่าไม่ได้มีคอนเทนต์เกี่ยวกับเปียโน เอ้ยกับไวโอลินไม่ใช่เปียโน แต่ว่าคือไม้เรียนไวโอลินมาปีครึ่ง แล้วก็หยุดพักหยุดเล่นไป 6 เดือน เพราะว่ามีอาการเจ็บไหล่นะคะ ก็เลยหยุดไปยาวๆเลย ซึ่งก็เริ่มลืมๆแล้วแหละ และด้วยความที่advance ไม่พอไวโอลินยากไม่พอ ยังปีนี้ยังจะเพิ่มการเล่นเปียโนเพิ่มขึ้นมาอีก อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำได้ไหมเรื่องเปียโน เพราะว่าไม้กลัวว่าตัวใดตัวหนึ่งมันจะไปดึงกัน อาจจะทำให้แบบไม่success สักอัน อาจจะต้องตัดออกในอนาคต แต่ไม่เป็นไร อย่างที่บอกไงว่า อย่าให้ความกลัวมาฉุดรั้งเรา อะไรที่เราอยากทำใส่ไปเลยนะ ยังไม่ต้องคิดว่ามันจะได้หรือไม่ได้ อ่ะ อันนี้ก็เป็น vision board คร่าวๆของไม้นะคะ ใครทำแล้วก็เอามาอวดกันได้นะ อวดยังไงวะ <laughs> YouTube มันเม้นรูปไม่ได้นี่หว่า อ่ะ และอันนี้ไม้แอบเสริมขึ้นมานิดนึง จริงๆใน manifest มันไม่ได้พูดถึงเรื่องอันนี้ แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นเรื่องของเรื่องยิงกบตัวนั้นซะ ก็คือเวลาเรามีสิ่งที่เราโฟกัสหลาย ๆ อย่างอะเราจะเลือกโฟกัสที่แบบว่าสำคัญจริง ๆ ที่เราจะต้องทำให้ได้จริง ๆอะมา 5 อัน อ่ะ อันนี้ทุกคนทำตามได้นะ นี่ไม้ก็เลยเลือกมา 5 อย่าง ตามนี้นะคะ ของไม้ก็จะมีเป็นเรื่องของไวโอลิน เรื่องการออกกำลังกาย ภาษาญี่ปุ่น ภาษาอังกฤษ แล้วก็เปียโนนะ 5 อย่างที่แบบว่าโฟกัสว่า 6 เดือน 1 ปี 5 ปี ฉันจะต้องทำให้ได้ อันนี้เรียกได้ว่าเป็นโฟกัสหลักที่วางไว้เลยนะคะ เรื่อง Vision Board อันนี้แล้วก็ออกแบบทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นก็เก็บมันไว้ให้ดี แล้วทุกๆ 6 เดือน 1 ปี 5 ปี เราค่อยกลับมาเปิดมันอีกครั้ง แล้วดูว่าไอ้ที่เราทำไว้อะอะไรสำเร็จแล้วบ้างเนาะ อันนี้ไม้ก็เลยคิดว่าจะทำเป็นคอนเทนต์เสริมขึ้นมาแล้วกันว่าพอครบ 6 เดือน 1 ปี 5 ปี 5 ปีนี้ถ้ายังทำช่องอยู่นะ มีพัฒนาการไปทางไหนบ้าง นี่มันเป็นแค่ manifest ขั้นแรกเองนะ <laughs> ข้อที่ 2 ค่ะ ของการทำ manifest นะ ไม่ใช่ข้อที่ 2 ขั้นที่ 2 ของการทำ manifest เราจะต้องระบุความกลัวแล้วก็ความกังขาของเราให้ได้ค่ะ เวลาเราอยากจะให้มีสิ่งไหนๆก็แล้วแต่ที่เราต้องการเนี่ยดึงดูดเข้ามาในชีวิตเราอะเราจะต้องยอมรับแล้วก็เปิดเผยซื่อสัตย์กับตัวเองก่อนค่ะ เพื่อที่จะรับรู้ว่าเราเนี่ยมีความกังวลความกลัวหรือว่าข้อกังขาใดบ้าง ที่จะทำให้จิตดลบันดาลของเราเนี่ยไม่สำเร็จ เราจะต้องรู้ข้อนี้ก่อนนะ แล้วมันจะทำยังไงถึงจะรู้ มันจะมีคำถาม 5 ข้อดังต่อไปนี้ ข้อแรกก็คือเชื่ออย่างแท้จริงว่าฉันมีค่ากับสิ่งนี้ค่ะ เวลาเราจะเรียนหรือจะทำอะไรสักอย่างอะสมมติเล่นไวโอลิน สมมติมายังเล่นไม่เป็นเลยนะ ศูนย์เลย ไวโอลินอะมันจะต้องแบบว่ามีสายอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แบบอุ้ยมันยากอะเรียนไม่ได้แน่ๆเลย อันนี้คือความกลัวอย่างนึง เราจะต้องลบความคิดเนี้ยทิ้งไป แล้วเราจะต้องคิดว่าฉันทำได้ ฉันเล่นได้ ฉันควรค่ากับสิ่งนี้ อันนี้คือตัวอย่างของข้อนี้นะ ข้อที่2ฉันไว้วางใจอย่างแท้จริงว่าฉันรับมือกับสิ่งนี้ได้หรือไม่ ตัวอย่างไวโอลินเมื่อกี้แหละ ต้องถามตัวเองว่าเชื่อใจตัวเองไหมว่าเราจะสามารถเรียนรู้ในการเล่นไวโอลินนี้ได้ ถ้าเรามั่นใจว่าเราทำได้ แน่นอนเราจะต้องทำมันได้ ต่อไปข้อที่3ค่ะ เชื่ออย่างแท้จริงว่าสิ่งนี้เป็นไปได้สำหรับฉันหรือไม่ คล้ายๆกับข้อเมื่อกี้ก็คือเชื่อว่าเราสามารถเล่นมันได้ เล่นไวโอลินอันนี้ได้ ข้อที่4ค่ะ ตอนนี้ฉันมีความไม่มั่นใจใดบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้ สมมุติเล่นไวโอลินจะเรียนไวโอลิน หุยมันจะต้องเล่นยากแน่ๆเลย เราต้องพยายามคิดเหตุผลขึ้นมาว่าทำไมเราถึงกังวล เรื่องความกังวลเนี่ยมันคืออะไรบ้าง ให้แยกออกมา มีอะไรบ้าง คิดออกมานะคะ ต่อไปข้อที่5ความเชื่อที่บั่นทอนใดบ้างกำลังฉุดรั้งฉันอยู่ อุ้ยเล่นไวโอลินน่ะ เดี๋ยวมันต้องปวดไหล่แน่ๆเลย อันนี้ก็เข้าข่ายเนาะ เชื่อว่าเล่นไวโอลินไปแล้วจะทำให้เกิดอาการปวดไหล่ ซึ่งสำหรับไม้มันก็เกิดขึ้นจริงๆนะ <laughs> ก็คิดพวกนี้ออกมาให้หมด แล้วก็ยอมรับมันให้ได้ อย่างที่บอกว่าให้ระบุความกลัวและความกังขาออกมาเนาะ เราต้องซื่อสัตย์แล้วก็เปิดเผยกับตัวเองว่าอันนี้คือสิ่งที่เราคิดอยู่นะคะ เมื่อเราระบุคำถามต่างๆเหล่านี้ออกมาได้แล้ว ต่อไปเราจะมาดูวิธีขจัดความกลัวและความกังขานี้กันนะคะ ข้อที่1ค่ะ การที่เราจะขจัดความกลัวและข้อกังขานี้ได้ สิ่งแรกที่เราจะต้องทำนั่นก็คือจัดการความคิดค่ะ จิตใต้สำนึกเนี่ยมันจะฟังจิตใต้สำนึกด้วยกันเองค่ะ ดังนั้นสิ่งใดก็ตามที่เราครุ่นคิดด้วยสติ จิตใต้สำนึกของเราจะมองว่าสิ่งนั้นเป็นความจริงค่ะ ถ้าสมมติว่าเราครุ่นคิดดูนะ ถ้าสมมติว่ากลัวเล่นไวโอลินไม่ได้ แต่เราคิดว่าเราบอกตัวเองว่าเราทำได้ จิตใต้สำนึกของเรามันก็จะบอกเราว่าเราทำได้ แล้วก็เชื่อว่านั่นคือความจริงที่เรา ทำได้ ต่อไปข้อ 2 ให้ระวังภาษาที่ใช้ค่ะ เราจะแทนที่คำว่าถ้าด้วยคำว่าเมื่อค่ะ ถ้าพรุ่งนี้ว่างจะฝึกไวโอลิน เปลี่ยนเป็นเมื่อพรุ่งนี้ว่างจะฝึกไวโอลิน ความหมายของคำว่าถ้ากับเมื่อต่างกันเลยแบบชัดเจนเนาะความหมายของคำว่าถ้ามันจะมีน้ำหนักที่แบบว่าทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ แต่ถ้ามันเปลี่ยนคำว่าถ้ามันเป็นว่าเมื่อ แปลว่าถ้ามันเกิดเงื่อนไขหนึ่งขึ้นมาสิ่งต่อไปที่อยู่หลังเมื่อเราจะทำอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นเปลี่ยนคำว่าถ้าเป็นคำว่าเมื่อนะคะ แล้วก็ต้องพยายามพูดถึงสิ่งที่เราต้องการ สิ่งไหนที่เราไม่ต้องการ เราไม่ต้องพูดถึงมันค่ะ ต่อไปข้อ 3 ท่องมนต์สะกดค่ะ ท่องมนต์สะกดในที่นี้มันอาจจะดูลัทธินิดนึงนะคะ มันก็คือการเปิดเสียงยืนยันเชิงบวก ถ้าไปลองเปิดใน YouTube อะไรเงี้ยมันจะมีอยู่นะ มันจะเป็นคำพูดทำนองประมาณว่า ฉันทำได้ ฉันรักตัวเอง ฉันสมควรที่จะได้เกิดมาอะไรประมาณนี้มันจะเป็นคำพูดเชิงบวกทั้งหมดเลย มันเอาไว้เปิดฟังก่อนนอน ซึ่งอันนี้ไม้มองว่าอันนี้แล้วแต่คนว่าจะทำหรือไม่ทำเนาะ เพราะว่า manifest มันมีทั้งหมด 7 ขั้นตอนใช่ไหมไม้มองว่ามันเราเลือกทำเฉพาะบางอย่างก็ได้ เราไม่จำเป็นต้องทำทั้งหมด แต่ถ้าทำได้ทั้งหมดมันก็ดี อันนี้แล้วแต่วิจารณญาณของคนที่มาดูเลยนะว่าอยากจะทำหรือไม่นะคะ อันนี้ไม่ว่ากันเนาะ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ข้อ 4 นะคะ ก็คือฝึกการนึกภาพค่ะ ก็คือพยายามนึกภาพไอ้ที่เราแบบคิดว่าฉันจะทำอย่างงู้นอย่างนี้ได้อย่างนั้นเข้าไว้นะคะ มันจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่อง พวกกฎแรงดึงดูดเนาะ เอาไปแตะนิดนึงแล้วกันเนาะ ถ้าในหนังสือ Good Vibe ที่ไม้ไปอ่านอ่ะ มันจะพูดถึงเรื่องการส่งแรงสั่นสะเทือนออกไป ถ้าแรงสั่นสะเทือนของเราเท่ากับแรงสั่นสะเทือนของอีกสิ่งหนึ่ง แรงสั่นสะเทือนของสิ่งของสองอย่างอ่ะ มันจะดึงดูดเข้าหากันละกัน ไม่ต้องงง เอาเป็นว่าประมาณนี้ อันนี้มันเป็นความเชื่อที่ไม้ฟังแล้วมันดูโอเคอ่ะ ดูเป็นไปได้แล้วไม้ค่อนข้างชอบด้วยนะคะ ก็ถ้าใครอยากรู้เรื่องนี้ก็ไปอ่านหนังสือเรื่อง Good Vibe เพิ่มแล้วกันนะคะ ต่อไปขั้นตอนที่ 3 ของการทำ manifest ค่ะ นั่นก็คือการปรับพฤติกรรมค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ก็จะให้ใช้เวลาจินตนาการถึงตัวตนของเราค่ะ ว่าในอนาคตของเราเนี่ยจะเป็นแบบไหน ให้ใส่รายละเอียดในภาพให้ชัดเจนเลยนะคะ นึกถึงตัวตนของเราในตอนที่มีจิตดลบันดาลเปี่ยมล้นสูงสุดๆเลย แล้วก็ดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามาในชีวิตได้สำเร็จนะคะ แล้วก็ถามคำถามกับตัวเองด้วยคำถามต่อไปนี้ค่ะ ข้อแรกคือฉันมีพฤติกรรมยังไงในการที่เราเป็นคนแบบนั้นน่ะ เหมือนเดิมยกตัวอย่างไวโอลิน ไม้มีภาพในใจแล้วว่าแบบเฮ้ยอนาคตไม้นี่แบบว่าเป็นนักไวโอลินมืออาชีพ แต่ว่าตอนนี้ไม้ยังมีพฤติกรรมที่แบบว่าขี้เกียจสันหลังยาวอยู่เลยอะคิดว่าจะเป็นได้ไหมก็ไม่ได้ไง เพราะฉะนั้นจะต้องทำยังไง เราจะต้องปรับพฤติกรรมนั้นออกนะคะคำถามข้อที่2ค่ะ ถามว่าฉันทำอะไรบ้างเพื่อใช้ชีวิตในวิถีที่รักตนเอง เปี่ยมพลังและดึงดูดสิ่งดีๆ ต้องทำยังไงบ้างถึงจะเป็นนักไวโอลินมืออาชีพแบบนั้นได้ แล้วต้องทำตัวแบบไหน ถึงจะได้รับพลังงานแล้วก็ดึงดูดสิ่งดีเข้ามานะคะ แล้วก็ดอกจันตัวใหญ่ๆอีกแล้ว แล้วก็จดรายการสิ่งที่ตัวตนในอนาคตที่ทรงพลังมากที่สุดที่เราบอกว่าจะทำอ่ะ แล้วเราก็เริ่มลงมือทำเลยค่ะ เสริมอีกนิดนึง จะต้องเขียนแนวปฏิบัติ 3 ข้อขึ้นมาด้วยนะ 3 ข้อนี้ก็คือจะเป็นสิ่งที่แบบว่าเราเอามาผนวกไว้ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ แล้วก็สัญญากับตัวเองว่าจะต้องทำสิ่งนี้ไปทุกวันทุกวันตลอดต่อเนื่องกันเป็นเวลา 66 วัน สมมุติว่าในการฝึกไวโอลินเนี่ยม้าจะใส่แนวปฏิบัติ 3 อย่างไว้ ก็คือม้าจะต้องตื่นเช้าให้ได้ ม้าจะต้องจัดการภารกิจของตัวเองทุกสิ่งทุกอย่างให้เสร็จก่อนที่จะไปฝึกไวโอลิน และจะต้องกินข้าวก่อนที่จะไปเล่นไวโอลินด้วยอ่ะ3ได้แล้ว3ข้อม้าก็ ใส่ลงไปเลยในประจำวัน แล้วจะต้องทำ3สิ่งเนี้ยใน 66 วัน เพราะว่ามันจะมีทฤษฎีอยู่เนาะที่ว่าทำอะไรติดต่อกันเป็นระยะเวลาหนึ่งอ่ะแล้วมันจะกลายเป็นนิสัย อันนี้หลายคนอาจจะเคยได้ยินนะ แต่ไม้จำไม่ได้แล้วว่ามันต้องทำต่อกันกี่วันเนาะ แต่อันนี้มันบอกว่า 66 วัน หมายว่า 66 วันมันก็พอที่จะเป็นนิสัยได้แล้วแหละ ต่อไปขั้นตอนที่ 4 นะคะ เอาชนะบททดสอบของจักรวาลค่ะ เหมือนกับว่าการที่เราจะทำอะไรสำเร็จสักอย่าง มันจะต้องมีอุปสรรค มันจะเรียกว่าบททดสอบของจักรวาลนะคะ ใน manifest เนี่ย อันนี้เขาบอกว่าวางสิ่งที่ไม่เหมาะกับเราลง โดยรู้ว่าเรามีค่าควรและสมควรได้รับสิ่งที่เหมาะกับเราจริงๆ ก็เหมือนกับว่าเราทำอะไรสักอย่างแล้วเรามีความรู้สึกว่าสิ่งนี้มันไม่ใช่เราแล้ว พอเราทำแล้วมันมีความรู้สึกไม่เหมาะกับเราอ่ะ ให้วางสิ่งนั้นลงไปเลย เราไม่ต้องฝืนทำต่อ จะต่างกับการเราล้มเลิกในการทำนะ อันนี้ในความรู้สึกไม้อ่ะ อันนี้เป็นของส่วนตัวของไม้เลยนะ ก็คือไม้มีความรู้สึกว่าไม้เป็นคนที่แต่งตัวสวยๆไม่ขึ้น แต่งยังไงก็ไม่สวย แต่ไม้จะชอบแต่งตัวแบบอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเหมาะกับตัวเองมากกว่าแบบแนว street แนวแบบเท่ๆเสื้อผ้าตัวใหญ่ๆอะไรเงี้ยไม้มีความรู้สึกว่าแบบเนี้ยเหมาะกับไม้กว่า แต่ถ้าแบบไปฝืนลองแต่งแนวแบบลูกคุณหนูหวานๆน่ะ คนอื่นอาจจะมองว่าไม้ก็แต่งสวยแต่งน่ารักดี แต่ในความรู้สึกว่าของไม้เองไม้มีความรู้สึกว่ามันไม่เหมาะกับไม้อ่ะ อันเนี้ยไม้ก็ไม่ต้องไปทำมันก็วางมัน เพราะไม้มีความรู้สึกว่าไม้ไม่มีคุณค่ามากพอที่จะแต่งตัวแบบนั้น ประมาณนี้นะคะ อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังเนาะ เวลาที่เราทำสิ่งต่างๆเนี่ย แล้วมันเป็นไม่เป็นไปตามคาด จริงๆแล้วอ่ะ อันนั้นน่ะมันคือโอกาสครั้งใหญ่ที่สุดเลยนะ ให้เราอ่ะยืนหยัดแล้วฝ่าฟันอุปสรรคนั้นไปให้ได้ แล้วก็สร้างความเข้มแข็ง ความยืดหยุ่น และความกล้าหาญภายในให้เกิดขึ้นไปพร้อมๆกัน อันนี้อ่านโพยนิดนึงมันยาวนะ ก็อย่างที่ไม้เคยบอกที่ว่าไม้เล่นไวโอลินแล้วไม้มีอาการเจ็บไหล่อ่ะอันนี้ไม้มองว่าเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งที่ถ้าไม้เล่นต่อไปไม้อาจจะเก่งไปแล้วก็ได้นะไวโอลินอะแต่ว่าไม้เลือกที่แบบไม่ไปต่อกับมันเอง อันนี้ก็เป็นเรื่องที่แย่นะ ก็ถือว่ายอมแพ้ แต่ว่าในความยอมแพ้ไม้ไม่ได้แบบทิ้งขาดไงทุกคน ไม้ยังมีความรู้สึกแบบว่าอยากจะกลับมาเล่นอีก เพราะตอนนี้อาการปวดไหล่ของไม้มันหายแล้ว ไม่ปวดแล้ว ก็เลยคิดว่าจะกลับมาเริ่มใหม่ถ้ามันกลับมาปวดใหม่ก็ไม่เป็นไร คราวนี้จะต้องผ่านอุปสรรคอันนั้นไปให้ได้นะคะ ต่อไปขั้นตอนที่ 5 ค่ะ โอบรับความสำนึกรู้คุณ โดยปราศจากเงื่อนไข อันนี้จะเป็นการฝึกบันทึกเนาะ ความสำนึกรู้คุณเนี่ยมันมีทั้งหมดด้วยกัน 2 วิธีค่ะ วิธีแรกก็คือ จดรายการสิ่งที่เราสำนึกรู้คุณ ทุกคืนหรือว่าทุกเช้าก็ได้ ให้เขียนสิ่งที่เรารู้สึกซาบซึ้งใจขึ้นมา 15 ข้อ โดยแบ่งเป็น 3 หมวดค่ะ หมวดละ 5 ข้อ ก็จะมีข้อแรกก็คือ ความสำนึกรู้คุณในตัวเอง ข้อที่ 2 คือความสำนึกรู้คุณในชีวิตค่ะ ข้อที่ 3 ก็คือความสำนึกรู้คุณในโลก อันเนี้ยไม้มองว่าจะทำหรือไม่ทำก็ได้ แต่การที่ทำอ่ะมันจะทำให้เรามีความคิดที่มันเป็นเชิงบวก แล้วก็ไม้ก็กะว่าปีนี้จะทำเหมือนกัน จะเขียนใส่สมุดจดพวกนี้แหละ ไปซื้อมาแล้วสมุดจดเล่มเล็กๆ แต่ว่ายังไม่ได้เขียน <laughs> รอสมุดมาก่อน จะทำอันนี้ 15 ข้อทิ้งไว้ แล้วก็จะมีข้อที่ 2 ค่ะ บันทึกความประทับใจเชิงบวก อันเนี้ยเขาให้เขียนความรื่นรมเล็กๆน้อยๆ 10 ข้อ อันนี้ไม้ไปซื้อสมุดเล็กๆมา เอาไว้เขียนอะไรก็ได้ เป็นไอเดีย วาดรูปว่างไม่มีอะไรทำ แล้วก็เขียนพวกข้อความที่เราชอบหรือว่าความประทับใจเชิงบวกของเราเนี่ยแหละเอาไว้เขียน เพราะว่าไม้ว่าการทำให้ตัวเองอ่ะอยู่ในสภาวะที่มันเป็นเชิงบวกตลอดเวลาเป็นเรื่องที่ดีนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ไม้ประสบพบเจอมากับตัวเอง <laughs> อย่าง 100% ก็เลยเอามาแชร์แล้วกัน มันจะมีอยู่ช่วงนึงที่ไม้อยู่ในช่วงที่แบบ positive vibe มากๆเลย มีความรู้สึกที่แบบเป็นเชิงบวกสุดๆอะช่วงนั้นไม้มีความรู้สึกว่าไม้ทำทุกอย่างอะดีไปหมดเลยอะรู้สึกถ้าจำไม่ผิดจะเป็นอยู่อย่างนั้นประมาณเดือนถึง2เดือน แล้วหลังจากนั้น <laughs> ไอความรู้สึกเชิงบวกตรงนี้มันหายไป มันก็แบบค่อยๆลดหลั่นลงมา มันดีจริงๆ การที่ทำให้ตัวเองอยู่ในสภาวะที่เป็นเชิงบวกตลอดเวลา ทำทุกอย่างแบบ happy มาก และทำออกมาได้ดีด้วย ไม้ก็เลยคิดว่าจะนำข้อดีของสิ่งที่ไม้ไปประสบพบเจออันนี้มาทำต่อในปีนี้นะคะ อันนี้ใครจะทำหรือไม่ทำก็ได้แล้วแต่นะ แต่ไม้มองว่ามันดีอ่ะควรทำ ต่อไปค่ะ ขั้นที่ 6 นะคะ เปลี่ยนความริษยาให้เป็นแรงบันดาลใจค่ะไม้จะบอกว่าความริษยามีอยู่ทั่วโซเชียล ง่ายๆเลยสมมุติมีใครโพสต์รูปแบบชีวิตดีอยู่ดีกินดีอยู่ดีแบบอุ้ยคนนั้นแบบน่าอิจฉาจังเลยแบบคนนี้มันรวยจังเลยดีโอ้ยคนนู้นแบบมีเวลาว่างไปนั่นนู่นนี่ตลอดไปเที่ยวตลอดเลยอะไรเงี้ย อันนี้คือความริษยาค่ะ แต่มันจะดีกว่าไหมถ้าเราเปลี่ยนมุมมองเฮ้ยฉันจะต้องไปแบบเนี้ยให้ได้บ้างอะหมายว่ามันเป็นอะไรที่เชิงบวกดีนะ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้เราทำแบบนั้นด้วย อันนี้นะเขาบอกว่าเขียนสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกริษยาในช่วงที่ผ่านมาให้มากที่สุดเท่าที่จะนึกออก จากนั้นในแต่ละข้อให้เขียนมุมมองทางเลือกเป็นการสร้างแรงบันดาลใจมันเป็นวิธีคิดที่ไม้มองว่าน่าสนใจนะคะ อันนี้จำได้เลยตอนที่ไม้อ่าน manifest อันเนี้ย พอไม้อ่านมาถึงข้อนี้ไม้ร้องไห้อะทุกคน มันเหมือนกับไม้ปลดล็อกอะไม้มีความรู้สึกว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา และตลอดชีวิตอะไม้แม่งคือคน ที่ขี้อิจฉาริษยา รู้สึกแบบนั้นเลยแล้วแบบโอ้ยโคตรจะปลดล็อกเลยอะพออ่านเนี้ยมันขนาดที่แบบว่าไม้ร้องไห้แล้วแบบลงมาแชร์กับบัสอะเพราะอยากถ่ายทอดความรู้สึกให้ใครสักคนฟังขนาดนั้นเลยนะอันนี้แล้วแต่บุคคลนะถ้าใครอยากมี feeling แบบนี้ลองไปอ่านดูนะจ๊ะอ่ะต่อไปมาดูข้อสุดท้ายข้อที่7ไว้วางใจในจักรวาลค่ะความรู้สึกไว้วางใจมั่นใจและเชื่อมั่นอย่างไม่คลอนแคลนล้วนมีภาวะ High Vibe ค่ะและเอื้อให้เราดึงดูดความอุดมสมบูรณ์เข้ามาในชีวิตโดยไม่ต้องใช้ความพยายามจำเรื่องที่ไม้พูดได้ไหมเรื่องแรงสั่นสะเทือนที่มันเท่ากันอ่ะมันคือเรื่องนี้แหละทุกคนเราจะต้องไว้วางใจในจักรวาลว่าจักรวาลจะส่งสิ่งที่คู่ควรกับเรามาให้เราประมาณนี้ในข้อ7ที่เขาหมายถึงเนาะเป็นไงฟังกันมาครบ7ข้อรู้สึกมันมีความเป็นลัทธิไหมใครอยากจะเอา manifest อันนี้ไปทำเอาไปทำได้เลยนะหรือมีความรู้สึกว่าไม้พูดแม่งไม่รู้เรื่องว่ะพูดแบบไม่เคลียร์ไม่ชัดก็ไปลองหาอ่านนะคะเล่มไม่บางเอ้ยไม่ใช่ไม่บางไม่หนานี่เล่มเท่านี้เอง170หน้า และจะบอกว่าหนังสือเล่มนี้ไม้เคยบรรยายความรู้สึกหลังอ่านลงทางหน้าเฟซส่วนตัวเนาะแล้วมีคนไปซื้อแล้วมาอ่านจริงๆเขาทักมาขอบคุณไม้ที่ไม้ป้ายยาหนังสือเล่มนี้คือไม้รู้สึกแบบรู้สึกดีมากๆเลยนะเหมือนกับว่าเราส่งมอบสิ่งดีๆให้ใครสักคนหนึ่งอะค่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ไม้ก็เลยอยากส่งมอบสิ่งดีๆเป็นของขวัญปีใหม่ให้ทุกคนเนาะใครจะทำตามหรือไปลองซื้อหาอ่านก็ได้นะคะเพราะว่าไม้แนะนำมากๆจริงๆและเชื่อว่าหลายๆช่องที่กับเขาแนะนำหนังสือเขาก็แนะนำเหมือนกันเพราะว่าไอ้หนังสือ Manifest เนี่ยมันเคยบูมเมื่อ2ปีที่แล้วไหมมันดีมากจริงๆค่ะทุกคนอ่ะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขออภัยด้วยที่ลงคลิปช้านะคะเพราะว่าไม้ลังเลที่จะทำอยู่นานมากเรื่องนี้เพราะแบบว่ามันไม่แน่ใจว่าทำไปแล้วอ่ะจะมีคนสนใจฟังหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่แบบค่อนข้างจะซับซ้อนแล้วก็ไม้กลัวว่าไม้ถ่ายทอดออกมาไม่ดีด้วยอะไรประมาณนี้แต่ว่าอันนี้ก็พยายามถ่ายทอดให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วล่ะค่ะก็ถ้าใครทำ manifest ไปด้วยกันเดี๋ยว6เดือน1ปี5ปีเราค่อยมาอัปเดตกันว่าสำเร็จหรือไม่สำเร็จอะไรยังไงเนาะถ้ามีใครทำไปแล้วแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันโอเคเรื่องนี้มันดีอ่ะจะไปส่งต่อก็ได้นะถ้าสมมุติว่ามันเป็นไปตามที่ไม้วางแผนไว้จริงๆนะก็อาจจะมีคอนเทนต์เพิ่มก็คือไม้อาจจะมาเล่นไวโอลินหรือเล่นเปียโนให้ทุกคนดูก็ได้นะก็ประมาณนี้ค่ะก็สำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์ของไม้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ไม้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะคะก็เริ่มต้นปีใหม่กันอย่างแฮปปี้ส่งต่อสิ่งดีๆให้ทุกคนเย้ <laughs> ค่ะวันนี้ไม้ก็ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ